สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลีเดียร้องไห้หนักงานแต่งน้องสาวครอบครัวร่วมยินดีวิวาห์สุดอบอุ่นลีเดีย ศรัณย์รัชต์สุดกลั้นน้ำตาดั๊กกี้ ศรัณย์พรน้องสาวเข้าพิธีแต่งงานกับโดมินิกแฟนหนุ่มแล้วหลังดูใจกว่า6ปีโดยลีเดียเผยภาพและคลิปบรรยากาศภายในงานสุดอบอุ่นโรแมนติกครอบครัวพร้อมหน้ามาร่วมยินดีพร้อมโมเมนต์สุดซึ้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้ำตาไหลโดยลีเดียเผยภาพความอบอุ่นในงานแต่งโมเมนต์หวานดักกี้และโดมินิกเจ้าบ่าวเจ้าสาวและบรรยากาศญาติผู้ใหญ่ร่วมในงานสมาชิกตัวน้อยในครอบครัวทั้งน้องดีแลนน้องเดมี่มายินดีกับคุณน้าพร้อมทั้งเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงอาทิพลอยเชอร์มานก็มาร่วมพร้อมแคปชั่นว่า The family keep getting bigger and bigger ก่อนเผยคลิปน้ำตาท่วมงานโมเมนต์ขณะดาเอนโดฟินขับกล่อมในงานด้วยบทเพลงสุดโรแมนติกทั้งลีเดียเจ้าบ่าวเจ้าสาวกลั้นน้ำตาไม่อยู่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ